بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่า บาบุอิสมิมานิอิซซะกาตนะครับนั่นก็คือบทที่พูดถึงเรื่องของ คนที่ไม่จ่ายซะกาตนั้น คนคนนั้นถือว่ามีความผิดนะครับมีหะดีษบทหนึ่งนะครับที่รายงานจากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงเรื่องของทรัพย์สินนะครับซึ่งเรื่องของทรัพย์สินนั้นเป็นเนียมัตพี่น้องที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงประทานให้แก่มนุษย์ โดยที่ในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยกตัวอย่างของม้านะครับนั่นก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับที่เรารู้จักกันซึ่งม้าในยุคสมัยก่อนนั้นถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากนะครับและเป็นสิ่งที่มีเกียรตินะครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของม้า ซึ่งในหะดีษบทนี้นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เปรียบถึงสภาพของคนที่เลี้ยงม้าเนี่ยสามอย่างด้วยกัน ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้บอกว่า อัลคอยลุลิซาลาซะตินนะครับท่านรอซูลบอกว่าคนที่เลี้ยงม้านั้นมีอยู่สามจำพวกด้วยกันลีรอจุลินอัจรุนคนคนแรกคนที่เลี้ยงม้าคนแรกคนเลี้ยงแบบเนี้ยเขาได้ผลบุญนะครับคนที่สองวะลีรอจุลินซิตรุนในขณะที่อีกคนหนึ่งเลี้ยงม้าเหมือนกันแต่การเลี้ยงม้าของเขาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ปกป้องตัวของเขานะครับแปลว่าการเลี้ยงไม่ได้ทำให้เขาได้รับผลบุญนะครับและไม่ได้ทำให้เขาได้รับความผิดหรือเป็นบาปนะครับ คนกลุ่มที่สามว่าอาลารอจุลินวิซรุนคนจำพวกที่สามคือการเลี้ยงม้าของคนแบบเนี้ยเป็นบาปแปลว่าอะไรแปลว่าคนแบบนี้เมื่อเลี้ยงม้าหรือเมื่อมีทรัพย์สินเนี่ยเขาไม่ได้ผลบุญแต่จะได้รับบาปแทนคราวนี้ท่านรอซูลอธิบายพี่น้องถึงลักษณะของคนทั้งสามจำพวกท่านรอซูลบอกฟะอัมมัลลซีละฮูอัจรุนท่านรอซูลบอกว่าส่วนคนที่เวลาเลี้ยงม้าแล้วเขาจะได้ผลบุญจากการเลี้ยงม้าเป็นแบบไหนครับท่านรอซูลบอกฟะรอจุลุนรอบะตอฮาฟีซะบีลิลลาห์ คือคนที่เขาเลี้ยงเพื่อ ใช้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเลี้ยงม้าเพื่อใช้มันในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้เตรียมไว้สำหรับการทำศึกสงครามไม่ว่าเขาจะขี่ม้าตัวนั้นออกไปทำศึกสงครามก็ดีหรือมีม้าตัวนั้นเพื่อให้คนเช่า สำหรับในการนำออกไปขี่ในการทำศึกสงครามก็ดีได้รับผลบุญเป็นยังไงพี่น้องท่านรอซูลบอกว่าฟะอะฏอลฟีมารจินเอารอฎตินฟะมาอัศาบัตฟีตีลิฮาท่านรอซูลบอกว่าไม่ว่าม้าตัวนั้นเวลาที่เขาเลี้ยงมันเนี่ยเขาจะล่าม มันด้วยกับเชือกไว้ว่าเชือก จะยาวขนาดไหนแล้วก็ปล่อยให้มันไปกินหญ้าตามทุ่งหญ้าราบเรียบหรือไปกินบนที่สูงเนินก็ตามท่านรอซูลบอกว่า ذلك من المرج والروضة كان له حسنات ไม่ว่าม้าตัวนั้นที่เขาล่ามมันไว้เนี่ยแต่เขามีเจตนาว่าจะใช้มันไปในหนทางของอัลลอฮ์ใช่ไหมแต่เวลาที่เขาล่ามมันไว้อยู่เฉยๆเนี่ยยังไม่ได้ออกไปทำศึกสงครามนะเพียงแค่ล่ามมันไว้แล้วมันไปกินหญ้าเนี่ยตามทุ่งหรือตามที่สูงเนินก็ตามเนี่ยท่านรอซูลบอกว่าเขาคนนั้นจะได้ผลบุญจากการกินของม้าตัวนั้นตลอดเลย วะลาอันนะฮะกะตะอัตตีละฮาฟัสตันนัตชะรฟันเอาชะรฟัยนิกานัตอาซารุฮาวะอัรวาซุฮาฮะซะนาติลละฮูท่านรอซูลบอกว่าถึงแม้ว่าเชือกที่เขาล่ามม้าตัวนั้นเอาไว้เนี่ยมันจะขาดแล้วม้าตัวนั้นมันจะวิ่งไปวนรอบหนึ่งหรือสองรอบแถวนั้นเนี่ยโดยที่ไม่ว่าเท้าของมันจะไปเหยียบพื้นแผ่นดินตรงไหนก็ตามหรือแม้กระทั่งว่าม้าตัวนั้นมันจะขับถ่าย อุจจาระออกมาก็ตามท่านรอซูลบอกทุกอย่างที่ม้าตัวนั้นมันทิ้งไว้เป็นร่องรอยเนี่ยผลบุญจะกลับไปหาเจ้าของม้าทั้งหมดเลย ท่านรอซูลบอกว่าเราอันนะฮามัรรัตบินะฮรินฟะชะริบัตมินฮุวะลัมยุริดอันยัสกียบิฮิกานะซาลิกะฮะซะนาติลละฮูวะฮิยะลิซาลิกัรรจุลิอัจรุนท่านรอซูลบอกว่าถึงแม้กระทั่งว่าม้าตัวนั้นมันจะวิ่งไปเจอแม่น้ำลำธารสายหนึ่งแล้วมันก็ลงไปกินน้ำจากแม่น้ำสายนั้นโดยที่เจ้าของเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะให้มันไปกินน้ำเลยแปลว่าเขาไม่ได้เนียดที่จะให้มันไปกินน้ำจากแม่น้ำตรงนั้นเลยเนี่ยท่านรอซูลบอกแม้ว่ามันจะไปกินตามอำเภอใจของมันเจ้าของก็ยังได้ผลบุญเพราะอะไรพี่น้องเพราะคนที่เลี้ยงเนี่ยเขามีเจตนาแบบไหนแบบครอบคลุมแล้วเขาเลี้ยงม้าตัวนี้เขามีทรัพย์สินตัวนี้เพื่อที่จะใช้มันไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นไม่ว่ามันจะไปทำสิ่งใดก็ตามม้าตัวนี้เนี่ยคนคนนั้นจะได้รับผลบุญตลอดเลยเหมือนกับอะไรเหมือนกับเวลาที่เราซื้อมุศฮัฟซื้อกุรอานเล่มหนึ่ง แล้วเราเจตนาว่าเราเนียดว่าเราจะวะกัฟไว้ที่มัสยิด ใช่ไหมเราวะกัฟไว้ที่มัสยิดคราวนี้ไม่ว่าใครก็ตามเดินเข้ามาในมัสยิดหยิบกุรอานที่เราซื้อมาเนี่ยหยิบไปเปิดดูหยิบไปเปิดอ่านหยิบไปท่องจำหยิบไปเรียนเราได้ผลบุญหมดเลยถึงแม้ว่าเราจะเนียดว่าเราวะกัฟไว้ในมัสยิดก็ตาม ใช่ไหมครับแสดงว่าอะไรแสดงว่าในบางครั้งที่เราทำความดีเช่นในกรณีแบบนี้เราไม่ต้องเจตนาเนียดว่าฉันเอามาบริจาคเนี่ยเพื่อให้คนวะกัฟเพื่ออ่านในมัสยิดเพื่อคนเรียนเพื่อนั่นเพื่อนั่นเพื่อนี่แต่เราเนียดเพื่อเอามาบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์คนจะมาตั้งไว้โดยที่ยังไม่มีใครอ่านแต่เราวะกัฟแล้วเนี่ยได้ผลบุญแล้วคนหยิบมาอ่านคนหยิบมาท่องคนหยิบมาเรียนคนจำกุรอานไม่ได้เปิดดูสักอายะหนึ่งเราได้ผลบุญฉะนั้นตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเรามีเจตนาที่ดีเจตนาแบบไหนแบบครอบคลุมเราก็จะได้ผลบุญเหมือนกับสิ่งที่รอซูลได้ยกตัวอย่างถึงการเลี้ยงม้าของชายคนแรก คราวนี้ท่านรอซูลยกตัวอย่างต่อพี่น้องพูดถึงชายคนที่สองท่านรอซูลบอกว่าวะรจุลุนรบะตะฮาตะฆันนียันวะตะอัฟฟุฟาคนจำพวกที่สองเนี่ยเลี้ยงม้าแบบไหนเขาเลี้ยงม้าโดยที่เขาเลี้ยงเพื่อที่จะให้ตัวของเขาเนี่ยพอมีพอกิน แบบไหนพี่น้องพอเวลาที่เขาเลี้ยงม้าเนี่ยเขาอาจจะให้เช่าม้าไปใช้ประโยชน์ใช่ไหมครับเขาไม่ได้เนียดเพื่อในหนทางของอัลลอฮ์ไม่ได้เอาไปทำสงครามนะแต่ต้องการที่จะเลี้ยงเพื่อที่จะหารายได้จากการเลี้ยงม้าเพื่อที่ตัวเขาจะได้ไม่ต้องไปเข้าขอคนนู้นคนนี้ฉันขอตังค์หน่อยฉันขอนี่ฉันขอนี่ไม่แต่ซื้อม้าไว้ตัวหนึ่งเอาเช่าม้าไปนะพอได้ตังค์มาแล้วทำยังไงพี่น้องเขาจะได้มีเงินใช้ในครอบครัวจะได้ไม่ต้องไปเที่ยวขอคนนู้นคนนี้หรือให้ม้าเช่าเอาสิเอาม้าไปเช่าไปบรรทุกของไปลากจูงของได้ตังค์มาแล้วเอามาใช้ในครอบครัวจะได้ไม่ต้องไปขอเงินจากคนอื่นแล้วทำยังไงต่อพี่น้องพอเรามีเจตนาแบบนี้แล้วท่านรอซูลบอกว่าวะลัมยันซะฮักกัลลอฮิฟีริกอบิฮาวะลาซุฮูริฮาเวลาที่เราได้เงินมาแล้วเนี่ยเราไม่ลืมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ลืมสิทธิ์ตรงไหนพี่น้องพอเรามีม้าใช่ไหมบางทีเราเลี้ยงม้าไว้เพื่อขาย ใช่ไหมสิทธิ์ของอัลลอฮ์คืออะไรเมื่อครบ1 ปี เราจะต้องออกซะกาตจากการที่เรามีม้าตัวนั้นไว้สำหรับการขายแปลว่าอะไรเราไม่ลืมสิทธิ์ของอัลลอฮ์สองเราเลี้ยงม้าไว้เพื่อเช่าใช่ไหมพอเราได้เงินจากการเช่าม้าใช่ไหมครับเราก็เก็บเงินจำนวนนั้นเก็บเก็บเก็บจนกระทั่งคือครบรอบปีเราก็ไม่ลืมสิทธิของอัลลอฮ์โดยการออกซะกาตจากเงินที่ได้ในรอบระยะเวลา1 ปีนั่นเองฉะนั้นนี่คือ2แล้วนะประการที่3เราไม่ลืมสิทธิ ของม้าตัวนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเราไม่ใช้มันเกินกว่ากำลังของมันใช่ไหมครับฟีซุฮูริฮะวะลาซุฮูริฮะแปลว่าไม่ใช่ม้าตัวนี้สัตว์ตัวนี้เรามีแล้วเราให้มันแบกจนกระทั่งว่ามันแย่มันป่วยมันเจ็บมันทรมานไม่ใช่ใช่ไหมครับรักษาทั้งสิทธิของอัลลอฮ์และสิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติต่อสัตว์ตัวนั้นฉะนั้นสุดท้ายแล้วท่านรอซูลว่ายังไงพี่น้องการเลี้ยงของคนลักษณะเช่นนี้การเลี้ยงโดยเจตนาแบบนี้จะเป็นสิ่งที่ปกป้องคนคนนั้นจากความยากจนเพราะอะไรเพราะเราไม่ต้องไปขอคนอื่นเนี่ยเราเลี้ยงเพื่อที่เราจะได้รับริสกีใช่ไหมสองปกป้องตัวเราจากการที่เราจะต้องไม่ไปเที่ยวขอคนอื่นเหมือนตามในหะดีษในตอนต้นที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นั่นเองนะครับ คนจำพวกที่สาม ท่านรอซูลบอกวะรจุลุนรบะตะฮาฟัครันวะริยาอันวะนิวาอันลิอะฮลิลอิสลามฟะฮิยะอะลาซาลิกะวิซรุนท่านรอซูลบอกคนจำพวกที่สามคือคนที่เขาเลี้ยงมาแบบไหนพี่น้องเขามีเจตนาที่ต้องการที่จะให้คนเนี่ยมองเขาโอ้อวดตะฟาคุม ใช่ไหมครับแปลว่าอะไรแปลว่าตัวเองฉันมีมากกว่าคนอื่นเหนือกว่าคนอื่นและต้องการที่จะให้คนนั้นมองซึ่งลักษณะดังกล่าวนี้บรรดาอุลามะอธิบายว่าอะไรพี่น้องเหมือนกับอะไรเหมือนกับเวลาที่เรามีรถ แบบไหนน่ะมีรถหรูเลยเพื่อต้องการที่จะให้คนทำไมพี่น้องต้องการที่จะให้คนเนี่ยมองเราใช่ไหมครับต้องการที่จะโอ้อวดถึงแม้ในบางครั้งเนี่ยเราเนี่ยไม่มีนะลำบากแต่อยากที่จะมีรถดีๆสวยๆเพราะอะไรเพราะคนจะได้มองคนจะได้ชื่นชมเราใช่ไหมครับฉะนั้นการกระทำในลักษณะดังกล่าวนี้เป็นการกระทำที่ศาสนาห้ามรอซูลบอกว่าเราเป็นบาปนะครับหรือแม้ขนาดไหนพี่น้องแม้ขนาดที่ว่าเราต้องการที่จะให้คนอื่นเนี่ยอิจฉาเรา ใช่ไหมก็เอาให้มันเจ็บนี่ซื้อมาเนี่ยเอาให้มันเจ็บใช่ไหมครับแบบนั้นได้ไหมต้องการทำให้พี่น้องของเราเนี่ยเจ็บใจท่านรอซูลว่ายังไงพี่น้องท่านรอซูลบอกว่านีวะอันลิอะฮลิลอิสลามใช่ไหมครับต้องการที่จะทำให้เขานั่นน่ะหลงไหลเราด้วยใช่ไหมครับหรือในบางครั้งตัวอย่างอีกตัวอย่างที่บรรดาอุลามะยกเอาไว้แบบไหนพี่น้องแบบบางทีเราทำธุรกิจ เป็นนายหน้าธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งธุรกิจที่เราทำเนี่ยเป็นธุรกิจที่เราจำเป็นจะต้องแสดงภาพลักษณ์ที่ดีออกมา ในบางครั้งเนี่ยเราไม่มีหรอกรถดีๆนะแต่ทำไมพี่น้องแต่หากว่าฉันจะไปซื้อรถราคาสักล้านหนึ่งมา ใช่ไหมไปซื้อรถราคาสักล้านหนึ่งถึงแม้ว่าเงินไม่มีนะแต่ไปกู้ ไปผ่อนดอกใช่ไหมครับเพียงเพื่ออะไรพี่น้องเพียงเพื่อต้องการให้คนที่ทำธุรกิจกับเราเนี่ยเขามองว่าโอ้ ไอ้นี่มันทำธุรกิจนี้เนี่ยมันมีรถคันเป็นล้านเลยเว้ย ใช่ไหมถ้าทำธุรกิจแบบนี้แล้วจะได้มีรถราคาเป็นล้านบ้างแต่ถามว่าคนที่ทำเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยมีไหมจริงๆไม่มีหรอกแต่ต้องการให้คนเนี่ยหลงกลในสิ่งที่ตัวเองแสดงภาพลักษณ์ออกมาเพื่อที่เขาจะได้มาลงทุนกับเราใช่ไหมพี่น้องนึกสภาพพี่น้องจะลงทุนกับคนสักคนหนึ่งคนสองคนคนคนแรกขี่รถได้ ใช่ไหมขี่รถได้เนี่ยโอ้ เราก็บอกมาลงทุนกับฉันหน่อยนี่มาลงทุนกับฉันหน่อยในขณะที่คนอีกคนหนึ่งโอ้มันขับรถเบนซ์ขับรถราคาเป็นล้าน2 ล้าน3 ล้าน5 ล้าน6 ล้านเราจะลงทุนกับใครพี่น้องโอ้ยแบบนี้ดีกว่าไอ้คนคนนี้โอ้โหดูดิมันมีรถแบบนี้เนี่ยแสดงว่าทำธุรกิจแบบนี้แล้วได้เราไปลงทุนบ้างใช่ไหมฉะนั้นในการกระทำเช่นนี้ถึงแม้ว่าเราไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายพี่น้องของเราแต่นั่นมันคือการหลอกลวงเหมือนการใช้เล่ห์กลที่จะให้คนน่ะติดกับนะครับในวิธีการของเราฉะนั้นในการกระทำแบบนี้ก็เป็นบาปเหมือนกันพี่น้องนึกง่ายๆตัวอย่างอย่างโฆษณาบ้านเรานะโฆษณาที่เขาโฆษณา ครีมนะ ทำไมเขาเอาคนผิวขาวไปโฆษณา เราเอาคนผิวดำไปโฆษณาไม่มีใครซื้อหรอก ใช่ไหมแบบเดียวกันนั่นแหละใช่ไหมครับเป็นการสร้างโปรไฟล์ให้แก่ตัวเองสร้างภาพลักษณ์ให้แก่ตัวเองฉะนั้นการกระทำแบบนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ห้ามเอาไว้นะครับและการกระทำแบบนี้เป็นอะไรพี่น้องเป็นบาปนะครับ พอท่านรอซูลพูดจบบรรดาซอฮาบะห์ถามต่อเพราะอะไรพี่น้องเพราะซอฮาบะห์บางคนมีอูฐบางซอฮาบะห์บางคนมีม้าบางคนไม่มีทั้งอูฐไม่มีทั้งม้ามีอะไรมีลาบรรดาซอฮาบะห์ก็เลยถามท่านรอซูลบอกว่าท่านรอซูลแล้วหากว่ามีลาล่ะ หากว่าฉันมีลาล่ะฉันจะได้ผลบุญเหมือนกับอะไรเหมือนกับคนที่เขาเลี้ยงม้าไหมใช่ไหมครับท่านรอซูลตอบว่ายังไงพี่น้องท่านรอซูลไม่ได้บอกว่าไม่ได้และก็บอกว่าไม่ได้บอกว่าได้แปลว่าไม่ได้ยอมรับและไม่ได้ปฏิเสธแต่ท่านรอซูลใช้คำว่าอะไรพี่น้องท่านรอซูลบอกมาอันซะลัลลอฮุอะลัยยะฟีฮาอิลลาฮาซิฮิลอายะอัลฟาซะอัลญามิอะ ท่านรอซูลบอกอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ประทานสิ่งใดไม่ได้วะฮีสิ่งใดมาให้แก่ฉันในเรื่องนี้ในเรื่องของลาแต่อัลลอฮ์พูด รวมๆครอบคลุมทั้งหมดแบบไหนล่ะฟะมันยะอมัลมิสกอลซัรเราะตินค็อยรันยะเราะวะมันยะอมัลมิสกอลซัรเราะตินชัรรันยะเราะท่านรอซูลบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้บอกว่าดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ทำความดีถึงแม้ว่ามันจะมีน้ำหนักเล็ก นะมิสกอลแปลว่าน้ำหนักเบาเหมือนกับมดตัวเล็กๆเขาก็จะได้เห็นมันและถึงแม้ว่าเขาจะทำความชั่วถึงแม้ว่ามันจะมีน้ำหนักเท่ามดตัวเล็กๆเขาก็จะได้เห็นมันแสดงว่าอะไรแสดงว่าไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่เราทำเนี่ย โดยที่เรามีเจตนาดี ใช่ไหมเรามีเจตนาดีเรามุ่งหวังในสิ่งที่ดีเราทำในสิ่งที่ดีอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะประทานความดีให้แก่เราแต่ถ้าเรามีเจตนาไม่ดีเรามุ่งหวังหรือทำในสิ่งที่ไม่ดีอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะลงโทษเราถึงแม้ว่าอะไรถึงแม้ว่าสัตว์ตัวนั้นมันจะเป็นเพียงแค่ลาก็ตามแสดงว่าอายะนี้ครอบคลุมทุกอย่างพี่น้องไม่ว่าพี่น้องจะมีม้าจะมีลาจะมีวัวจะมีควายจะมีรถยนต์จะมีมอเตอร์ไซค์จะมีจักรยานจะมีเครื่องบินก็ตามแต่หากพี่น้องใช้มันไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องก็จะได้ความดีงามแต่พี่น้องตั้งใจหรือเจตนาที่จะให้ใช้มันไปในความผิดหรือเป็นการรังแกคนอื่นหรือเป็นการขัดขวางคนอื่นนั่นก็จะเป็นบาปถึงแม้ว่ามันจะเป็นลาตัวเดียวก็ตามแบบไหนพี่น้องพี่น้องเลี้ยงลาใช่ไหมพี่น้องมีลาตัวหนึ่งพี่น้องคิดว่าพี่น้องมีม้าตัวหนึ่งพี่น้องจะให้คนอื่นเขาเช่าไปได้ใช้ประโยชน์ไปลากจูงสิ่งของพี่น้องก็ได้บุญแต่หากพี่น้องคิดว่าฉันมีลาวันนี้จะเอาไปจอดไว้เอามันไปล่ามไว้ใต้ต้นไม้เนี่ยต้นไม้ตัวนี้เป็นต้นไม้ที่คนใช้อาศัยเป็นประจำนั่งลมแล้วกะว่าไม่ให้ใครมานั่งแล้ววันนี้เอาลา ไปล่ามไว้มันไปฉี่มันไปถ่ายเอาไว้สุดท้ายคนนั่งได้ไหมไม่ได้หรือแม้กระทั่งเอาไปปล่อยเอาไปขี่ไปตามถนนหนทางต้องการที่จะสร้างความเดือดร้อนให้มันฉี่ให้มันอุจจาระให้มันถ่ายตามถนนหนทางเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเป็นบาปไหมเป็นบาปฉะนั้นตรงนี้สอนและย้อนให้เรากลับมาดูตัวอะไรพี่น้องไม่ว่าเราจะมีอะไรก็ตาม นะครับไม่ว่ามันจะดีหรือมันจะมีขนาดไหนก็ตามหากว่าเราเจตนาดีหากว่าเราทำในสิ่งที่ดีเราก็จะได้รับผลดีตอบแทนแต่ถ้าหากว่าเรามีเจตนาร้ายทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วความเลวร้ายมันก็จะกลับมาหาเราฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับตัวนี้ก็ย้อนกลับมาหาหัวข้อของหะดีษบทนี้ว่าท่านรอซูลสอนให้รู้ว่าเมื่อเรามีทรัพย์สินแล้วเมื่อถึงเวลาถึงกำหนดแล้วเราก็จะต้องออกซะกาตนะครับซึ่งนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยกตัวอย่างไว้ให้แก่เรานะครับหากว่าเราไม่ออกซะกาตนั่นก็จะมีความผิดนะครับเหมือนคนจำพวกที่3นั่นเองฉะนั้นขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความดีงามให้แก่เราให้เรานั้นได้ปฏิบัติให้เรานั้นได้กระทำในสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความดีงามทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม